สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้ผมจะมาแชร์วิธีการถือหุ้นยังไงไม่ให้ขายหมูอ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 ุดอุดนะครับ ก็หลายคนนะครับมีคงมีปัญหานี้นะ คงมีปัญหานี้กันนะครับ โดยเฉพาะช่วงนี้ขายกลุ่มแบงค์ไปแล้ว <laughs> แล้วมันวิ่งขึ้นนะครับ โอ้โห เจ็บปวด เจ็บปวดนะครับ ก็ ก็เลยเป็นที่มานะครับ ก็เลยเป็นที่มาของคลิปนี้นะ เพราะว่ามี เอฟ ซี นะครับ มี เอฟ ซี นะที่ดูวิแคะนะครับ ดูวิแคะของเรา แล้วก็เข้าไปเนี่ย มีเข้ามาพิมพ์นะครับ ขาย K-Bank ขายหมูไปเรียบร้อยแล้ว เซ็งจริงๆ เออ นะครับ ก็ของเราก็จะไม่ปล่อยผ่านนะครับ จะไม่ปล่อยผ่าน ถ้าคุณมีปัญหาเนี่ย เราก็จะไม่ปล่อยผ่านนะว่า เออ เราจะมาหาวิธีการ หา solution หา เอ่อ วิธีการที่ทำให้คุณสามารถแก้ไขปัญหาขายหมูได้จริงๆนะครับ ซึ่งปัญหาขายหมูเนี่ยปกตินะครับ มือใหม่ มือเก่า มืออะไร ก็ ก็ขายกันอะนะครับ อืม จะบอกว่าไม่มีใครไม่เคยขายหมูเนี่ยแม่งโม้นะครับ หลอกลวงนะครับ เออ นะ ก็เป็นกันทุกคนนะครับ แต่ว่าประสบการณ์จะช่วยให้คุณไม่ทำอย่างนั้นนะครับ ซึ่งถ้าพูดแบบนี้ว่าประสบการณ์ โอ้โห มือใหม่แม่งคิดหนักเลยนะครับ แต่คราวนี้เนี่ยประสบการณ์นั้นคือผมจะเอาประสบการณ์ที่ผมนี่แหละเคยเทรดมาเนี่ยมาแบ่งปันเนาะว่าเฮ้ยเราจะทำอย่างไรนะครับ ซึ่งง่ายๆนะครับ ง่ายๆเลยนะ ก็มีอยู่ เอ่อเป็นหลักเกณฑ์ที่สามารถจับต้องได้และทำตามได้นะครับ โอเค ก็มาเริ่มวิธีการแรกนะครับ ก็คือ หนึ่ง คุณต้องไปเปิดฟังก์ชัน conditional order นะครับ conditional order แล้วก็คุณก็ตั้ง trailing stop นะครับ ตั้ง trailing stop ว่าจะขาย โดยให้ โดยให้ขายเมื่อราคามันลดลงจากราคาล่าสุดกี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่าไปนะ คุณก็จะไม่ต้องดูหุ้นไปอีกเลย คุณก็ไม่ต้องดูมันอ่ะ ก็ตั้งไว้นะครับ คุณสมมุติว่า คุณมี K-Bank อยู่หมื่นหุ้น อ่า มีหมื่นหุ้นใช่ไหม คุณก็ตั้ง trailing stop เลย อ่า โอเค ถ้ามันน้อยกว่าราคาปัจจุบัน ห้าเปอร์เซ็นต์ ขายให้นะ เออ นะครับ ก็ประมาณนี้ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือคุณจะไม่เป็นปัญหา ในการขายหมู เพราะว่า trailing stop คือว่ามันก็จะเลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆ มันก็จะเลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆให้เรานั่นแหละ ราคาขึ้นมันก็ขึ้นตาม ราคาลง ราคาลงไอ้ trailing stop มันก็อยู่ใกล้ๆ ราคาลงมันก็อยู่ใกล้ๆ อะไรเงี้ย จนในที่สุดมันลงไปตัด trailing stop ของเรานะครับ นะ อันนี้คือวิธีการแรกนะครับ ซึ่งการที่คุณจะเปิดฟังก์ชัน condition order ได้เนี่ยต้องไปติดต่อกับทางโบรกนะ ต้องไปติดต่อกับทางโบรกนะครับว่าจะทำอย่างไรนะครับ โอเค อันนี้คราวนี้เป็นวิธีการที่สองนะครับ วิธีการที่สองคืออ่าหลายๆคนอาจจะใช้อาจจะใช้แท่งราคานะครับ แท่งราคาที่เป็นแบบ candle นะ แท่งราคาที่เป็นแบบ candle หมายความว่าอะไรเนี่ย เป็นแท่งราคาที่เป็นแบบแท่งเทียนนะครับ คราวนี้เนี่ยให้คุณเปลี่ยนแท่งราคาจากแท่งเทียนเนี่ยให้มาเป็นไฮเกนอาชินะครับไฮเกนอาชิตัวตัวเหลืองข้างล่างนะ อืมนะครับตัวเหลืองข้างล่างปึ้ง เห็นไหมครับ กราฟมันจะเปลี่ยน กราฟมันจะเปลี่ยนนะครับ เราจะดูง่ายขึ้นเนาะหลักการในการถือคราวนี้หลักการในการถือก็คือว่า ถ้าหุ้นยังแท่งราคาเนี่ยยังเป็นสีเขียวอยู่ คุณก็ถือต่อไปนะครับ อันนี้วิธีการที่สองนะ ถ้าแท่งราคาไฮเกนอาชิยังเป็นสีเขียวอยู่นะครับ ก็ถือต่อไป เห็นไหมช่วงนี้เห็นไหมครับ เนี่ย นี่ยังเขียวอยู่ เขียวตั้งแต่ ยี่สิบเก้า มกราเนาะ ตอนนี้นะครับ ยังไม่ได้ให้ขายนะ KBank นะครับ เนาะ พอพอพอเข้าใจไหมอ่ะเดี๋ยวมาทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะ ก็นี่นะครับ แท่งราคาเปลี่ยนจากแท่งเทียนนะครับ แท่งเทียนที่เป็นแบบนี้ให้เป็นไฮเคนอาชินะครับ ให้เป็นไฮเคนอาชินะครับ ถ้ายังเป็นสีเขียวอยู่ก็ถือต่อไป ถ้ายังเป็นสีเขียวอยู่ก็ถือต่อไปนะครับ เป็นสีแดงก็ขาย เปลี่ยนสีเป็นสีแดงก็ขาย ประมาณนี้นะ หลักการการใช้งานนะครับ อย่างที่สามนะครับ อย่างที่สามคือ คุณตั้ง stop loss วิธีการแรกคือตั้ง trailing stop เนาะ วิธีการที่สองคือตั้ง stop loss ไว้ที่ parabolic S A R หรือจุดไข่ปลานี่แหละ เห็นไหม จุดไข่ปลาเนี่ย วันนี้ก็เลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆ เลื่อน เลื่อน stop loss ให้ตามจุดไข่ปลาไปเรื่อยๆ คุณก็จะถือได้นาน คุณก็จะถือหุ้นได้นานเห็นไหมเหมือนช่วงเนี้ย ปุ้ง ได้ซื้อ คุณก็เลื่อน stop loss ตาม SAR ขึ้นมา ปึ้ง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 เนี่ยได้ซื้อแถวๆเนี้ยเจ็ดเจ็ดสิบเจ็ดบาทประมาณเนี้ยเจ็ดสิบเจ็ดบาท เลื่อน stop loss ขึ้นมาตาม SAR ได้ขายตอนเท่าไหร่ ร้อยสิบสี่ นะครับได้ขายตอนร้อยสิบสี่ อันนี้ สองเขียวปุ้ง stop loss ไว้ที่ SAR แดงก็ช่างมันตุ้ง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  ยังไม่ได้ขายเลยอันนี้คือได้ซื้อตอนร้อยยี่สิบสอง ตอนนี้ยังไม่ได้ขายร้อยสี่สิบเจ็ด อ่ะ มองภาพออกไหมครับ อันนี้นะครับเนื่องจากว่าผมเป็น วิศวกรเนาะ เออมันจะต้องคิดให้มันเป็นตรรกะให้มันเป็นระบบแล้วก็สามารถ ทุกคนสามารถทำตามได้นะครับก็ประมาณนี้แชร์ประมาณนี้สามวิธีการ นะทำให้คุณถือหุ้นได้นานๆนะครับ วิธีการแรกนะมาทบทวนนะคือตั้ง condition order แล้วก็ ตั้ง trailing stop เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับเป็นเปอร์เซ็นต์ นะ จากราคาล่าสุด สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ว่าไป นะครับคุณก็ไม่ต้องดูเขาแล้วก็รอให้เขา ขายให้เราอัตโนมัตินะครับเมื่อ เปอร์เซ็นต์มันลงมาถึงเนาะอย่างที่สองคือ เปลี่ยนแท่งราคา นะครับเปลี่ยนแท่งราคาจาก แท่งเทียนนะเปลี่ยนแท่งราคาจากแท่งเทียน นะครับให้เป็นไฮเกนาชินะครับ แล้วก็ ขายก็ต่อเมื่อ แท่งราคาไฮเกนาชิเปลี่ยนสีจากสีเขียวเป็นสีแดง นะ วิธีการที่สามนะครับ วาง stop loss ไว้ที่ parabolic SAR วาง stop loss ไว้ที่ parabolic SAR แล้วก็เลื่อนเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ขายก็ต่อเมื่อ ราคามันต่ำกว่า parabolic SAR นั่นเองนะ สามวิธีนะครับหวังว่าเพื่อนๆจะสามารถนำไปปรับ แล้วก็สามารถ รันหุ้นได้นานๆนะครับถ้าเพื่อนๆถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับแล้วก็สำหรับคนที่อยากสนับสนุนผมนะครับก็สามารถกดสมัครสมาชิกที่หน้าเพจ YouTube ได้เลยนะครับซึ่งผมก็ ไม่ได้เอาเปล่าๆก็จะมีสิ่งตอบแทนให้ก็คือเป็นการบ้านหุ้นให้นะครับ มีสามเลเวลเลเวลที่หนึ่งก็ การบ้านหุ้นให้ ทุกๆวันจันทร์นะครับเลเวลที่สองก็จันทร์พุธศุกร์เลเวลที่สามก็ทุกวันพร้อมกับแผนการเทรด ที เอฟ อี เอ็กซ์ นะครับโอเควันนี้ก็คงประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ